โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องในช่อง Lew Za 55 เดี๋ยวมาเล่นกันต่อเลย ช่วงนี้ก็เล่น Resident Evil 6 บ่อยนะครับ เพราะว่าชอบ เพราะว่ายังเล่นไม่จบด้วยแหละ ก็เลยเล่นบ่อยนะครับ ก็นี่เป็น EP ที่ 4 แล้ว แต่เป็น chapter ที่ 5 แล้ว นะครับ ก็เอาแบบ normal ก่อนเนาะ แบบธรรมดาก่อน นี่น่าจะเป็น chapter สุดท้าย มาดูกันนะว่า ผมจะเล่นผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะเปิด YouTube ดูว่ามันเล่นยังไง <laughs> พูดกันแบบตรงๆเลยนะครับ เปิดมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ กรกฎาเหรอ กรกฎาคมวันที่ 1 2013 กรกฎาคม รายงาน เมืองนี้มันจบแล้ว ซอมบี้น่ากลัวมาก ถ้าเจออย่างนี้จริงๆก็น่าจะสู้ยากนะ เราคงแบบ กระโดดเตะเหมือนลีออนอะไรอย่าง งี้ไม่ได้นะ
She wasn't joking about raising hell.
Ada แบบหน้าตาเปื้อนมาก สวัสดีครับคุณจิ้งจก วันนี้ผมเล่น Resident Evil อยู่นะครับ <laughs> ว่างๆเดี๋ยวค่อยไปเล่น Roblox ครับ แต่ว่าตอนนี้อยากเล่น Resident Evil มากกว่า มันก็ยังไม่ค่อยมีปืนของเล่นมารีวิวเลย เฮ้ยนี่ไงลีออน
Leon.
ลีออน อ๋อนี่เอด้าขับเองเลยเหรอ ขับเฮลิคอปเตอร์เองเลยเหรอ
Leon, it's...
Ada! Thought she was dead.
Let's move while we can.
รีบเคลื่อนที่ไปเร็วเท่าที่มีโอกาส อ๋อ เราเคลื่อนเราขับซ้ายขวาได้นี่หว่า
I'm beginning to feel like your personal bodyguard, Mr. Kennedy.
ถ้าเป็นในเรื่องของลีออน เราจะแบบรีบวิ่งเข้าไปเลยนะ
I wonder if this is a part of Simmons' plans.
ตายซะเจ้าพวกซอมบี้
I doubt it. Even Simmons.
Helena, this way!
ยิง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 ยายา
We'll get through this. We've got to.
พวกเราไปทางนั้นได้ อ๋อกด spacebar คือยิง missile เหรอ
You're on your own now, you two.
แล้วเอดาก็ไป เอดาขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยเหรอ มันขับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันดูขับยากนะเว้ย เอาอะไรวะเนี่ย
Huh. It's getting a little crowded up here. Somebody ought to tell them their boss is retired.
อะไรอะยิงซิมมอนเหรอ อุ้ยเจ๋งว่ามีให้ยิงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเรามี missile ด้วยนี่หว่า เออ missile เรามี missile อันนี้เราก็แค่โยกหลบใช่ไหม ยิงยิง missile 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 ไปแล้ว โอ้ย โอ้ยหลบหลบหลบ หลบซ้ายขวาหน้าหลัง ตอนนี้ missile หมดเกลี้ยงแล้ว
They're getting desperate. You really didn't want to get into this tower, did you, Kara?
อุ้ย missile missile ยิง ยิง เดี๋ยวต้องหลบ missile ด้วยนี่หว่าเนาะ
Ooh, that's a nice model. Wouldn't mind one of those for myself.
โมเดลดี โอ้ยต้องหลบต้องหลบบ้างต้องหลบต้องหลบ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  หลบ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 เดี๋ยวมันจะต้องยิง missile มาหาเรายิงกระสุนมาหาเราเราต้องหลบ หลบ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  ซ้ายขวาซ้ายขวา นี่คือการเล่นครั้งแรกของผมนะครับเผื่อใครไม่รู้
This is getting old.
<laughs> ยิงมาเลยยิงมาเลย อุ้ยมันเข้ามาใกล้ขึ้นมา อุ้ย missile นี่อยู่ไงหลบได้เว้ย อุ้ยหรือไม่ได้แอมหรอก เราก็โดนเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้หลอดสีเป็นสีส้ม
All style, no substance. Typical.
typical
I've wasted enough time here.
typical
Better get to the tower.
ดู คือตัวละครดูชิลเกินไปมากเลยเนาะดูมันพูดคำคันพูดคำเสียงอะ ดูชิลเกิน ดูแบบไม่ค่อยเกรงกลัวเลยแหละ อ๋อด้วยฉากนี้มีเอดาต้องมาเฮลิคอปเตอร์แน่เลย เพราะว่าตอนเล่นลีออนเอดาจะต้องแบบ บังคับเฮลิคอปเตอร์เพื่อมายิงซิมมอน เมียซิมมอน ยังไม่ตาย
Back for more?
อยากเอาอีกเหรอ ดูตัวกลายเป็นจิ๊กซอว์ไปแล้วเนี่ย มีรอยต่อแล้ว
I know what you did.
ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรเอดา
Ada! You disobeyed me. You took Wesker's son away! Use that bastard's blood to make the virus stronger!
That's what you get for trusting Ada Wong. Wish you were here, Carla. Since you can't be us. That's it? Show's over?
โอเคยิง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 เมื่อกี้มีคนเข้ามาในห้องครับผมเลยปิดไมค์ไปก่อน โอเคตอนนี้พูดได้แล้ว
No happened.
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ขึ้นมา
Glad to see you're safe.
จับไว้ให้แน่น
Speed up!
เราก็ช่วยยิงกันเนาะ
That was the end. Tragic.
ทำไมถึงต้องเป็นไดโนเสาร์เนาะทำไมอุ้ยมันจะปามานี่หว่าหลบได้ป่ะหลบป่ะ นี่เป็นไงหลบได้เว้ยหลบได้ หลบได้เว้ย แล้วทำไมต้องเป็นประเทศจีนด้วยนะ
Look carefully.
เฮ้ย เฮ้ยขึ้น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  เฮ้ยนี่ถังระเบิดถังระเบิด แล้วมันระเบิดขนาดนี้ทำไมลีออนไม่โดนไปด้วยเนาะทั้งที่อยู่ใกล้นะ
มีถังระเบิดอีกไหมอะ
He's angry now.
ไม่มีถังระเบิดให้ยิงแล้ว กลายร่างแล้วกลายกลับเป็นซิมอนตัวเล็กๆแล้ว โดนยิงขนาดนี้ไม่เป็นไรเลยอะดูดิ นี่เล่นบีบีกันอยู่ป่ะเนี่ยทำไม
This is what you get.
<laughs> ดูยิงแบบ ดูแม่งชัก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  ยิงลีออนแม่งเลย <laughs> สาดหากระสุนเข้าไปนี่เล่นสงกรานต์อยู่ปะเนี่ยไม่เป็นไรเลย คิดว่านี่เป็นปืนฉีดน้ำเหรอ ยังไงยังไงนี่ปามาแล้วไม่รู้ปามาก็โดนเสา <laughs> ผมจำได้ผมเคยเล่นเป็นลีออนแล้วมันปารถใส่ผมแล้วผมแบบ ตายเลยอะตายในรอบเดียวเลย one hit kill เลยอะ
Don't use up all your
โอเคกาล่าเป็นคนยัง
Simmons. Save some for me.
จุดอ่อนคือตรงไหนอะหลังมันเหรอ บางฉากก็น่าเบื่อนะ <laughs> เอากระสุนบีบีกันไปกินย่อยอ๋อมันอยู่ตรงหลังแน่เลยเห็นปะไอ้ตรงตุ่มๆนั่นน่ะ เออตายยังตายยังตายสักทีเถอะ
Can't stay out of trouble, can you, Leon?
ไม่สามารถอยู่ในที่ที่มัน แย่ได้
And always one step behind.
พูดอะไรพูดอะไรเกี่ยว แล้วเขาก็ไป ไหนดูซิเอด้าไปไหนต่อ
You and Carla have left a lot of misery in your wake, Simmons. I'm gonna make sure it all ends here.
อ๋อมี คนนี่หว่า
Maybe I can use to buy those people some time.
อ๋อเนี่ยจากกันเนี่ยเป้าหมาย mission ก็คือกำจัดศัตรู
Death for one day.
ช่วยคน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  นี่ missile ยิงใส่เลย อุ้ย อ๋อยิงคนไม่เป็นไรเนาะ นี่เอา missile ยิงใส่เลย เอา missile ไป <laughs> missile ไป5-6 ดอกคนไม่เป็นไรเลย อ๋อในเรื่องของ Ada จะเห็นว่ามันยังมีผู้คนยังรอดชีวิตอยู่นะ เราก็ต้องไปช่วย ยิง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  อ๋อสายล่อฟ้าใช่ไหม
I hope they've got insurance. I'd like to do more. I really would.
ฉันต้องการจะช่วย ฉันต้องการจะช่วยมากกว่านี้ อ๋อมีซอมบี้ตัวใหญ่ๆด้วย
Excuse me, I'm trying to land here.
ช่วยยิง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  ช่วยยิงอย่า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  อย่ายิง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 น่าเบื่อมากตอนนี้รู้สึก น่าเบื่อมาก มันทำมาไม่ค่อยสะใจอ่ะ <laughs> อย่างว่าเกมสมัยก่อน แต่ part อื่นก็สนุกดีครับ มีอะไรอีกอะต้องยิงอะไรอีก แล้วก็ลงจอดปะ แล้วเอด้าก็ต้องลงจอดไหมหรือว่ายัง ลงจอด เนี่ยเอา RPG ให้กับเอด้าเอ้ยให้เอา RPG ให้กับ Leon S. Kennedy ตอนนี้กระสุนเรา แทบไม่ค่อยเหลือเลย โอ้ยกระสุน crossbow ไม่เหลือเลย หมดไปกับเอด้าร่างโคลนอะ <laughs> เอด้าร่างโคลนทำพิษมาก โอ้ยเนี่ยได้กระสุนมาแล้ว โอเค เปิดตุ่มแบบเท่ๆนี่เนี่ย
Go make an impression.
กด V พูดกับคนในพูดกับตัวเอง อุ้ย อย่าเก็บระเบิดอะ ของเต็มอีก เนี่ยเรียกให้พร้อม โอเคเก็บได้แล้ว ทีนี้เราต้อง ไปไหนต่อ อ๋อต้องขึ้นบันไดเหรอ อ๋อไปทางนี้ ดีนะที่แวะมา จะได้แบบมีของไว้ใช้หน่อย เดี๋ยวลีออนกับเฮเลนาก็ต้องมาตรงนี้นะ
Okay, last item on the list. Eliminate all traces of the theft of my identity.
สมมติว่าถ้ายิงไปแล้วมันไม่ติดนะ โอ้ยของเต็มแล้ว อยากเก็บยามาใช้อะ ทิ้งนี่ไปแล้วกัน โอเค โดดฉาก โอเคมา จ้ำ โดด
Leon, ever the survivor.
ลองมาได้ตลอด
Oh well. No rest for the weary.
อันนี้ปืนแม็ก10ไม่เหมือนปืนแม็ก10นะใช่ปะ ปืนที่เอด้าใช้คือแม็ก10ไหมนะ เออแล้วประเด็นคือเอด้าลงมา จะจอดฮอแล้วลงมาทำอะไรอะ
Perfect.
ตายแล้วต้องสู้เนี่ย
Back for more? You really are a glutton for punishment.
อุ้ย โอ้โหยิงมาขนาดนี้จะหลบยังไงล่ะ เป็นไงหลบได้เว้ย อุ้ย
You and I
อุ้ยหลบไม่ทัน จะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ เฮ้ยหลบได้ครับผมเดี๋ยวไปเก็บของก่อน หลบได้อีกแล้ว เฮ้ยหลบได้อีกแล้ว ฮึบ ยิงสลิงยิงสลิง แล้วก็มาสู้กันบนนี้ต่อ
You're disgusting. Let's get this straight. I'm not your little doll. In fact, the only thing I have in common with him is hatred for you.
ทีนี้เฮเลนากับลีออนก็มาถึงตรงนี้เพื่อจะมาช่วยเรายิง
Appreciate the gesture, but I'm a big girl.
เฮ้ยเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำ
Handle this on my own.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ต่อยเก่งมากเอด้า สองสาม เฮ้ยกระแทกหน้า อ๋อ กำลังจะกระแทกหน้าพอดีเลย มา จัดการซอมบี้พวกนี้ อุ้ย ว้าว อุ้ย
He's off to kill the competition.
เตรียมตัวตอนนี้ต้องเตรียมตัว อ๋อแล้วเอดาก็โดนปึ้งแล้วลีออนก็ โดดมาเป็นสไปเดอร์แมนมาช่วย
Elena, cover me! Ada, can you hear me? Don't let it end like this.
มีลีออนช่วยยิงนะครับ
Not if I can help it. Come on, wake up.
โคตรจะ AI อะ
If you're really Ada, I know you can pull through this.
<laughs> ลีออน
We both can.
ที่ซิมอนยิงมามันคือกระดูกใช่ไหม
I was just resting my eyes.
แค่พักสายตานิด นึง
Shouldn't sleep on the job.
ไม่ควรหลับในหน้าที่นะ โอเคทีนี้เราก็ต้องสู้
In case you haven't noticed, Simmons doesn't take rejection well.
Backstory I should know here?
Nothing worthwhile.
อุ้ยโดนอยู่ดีเหรอ เฮ้ยนี่เป็นไงหลบได้เว้ย เฮ้ยหลบ อุ้ยกลายเป็นคนปกติแล้วมา หนึ่ง กระแทกหน้า กด spacebar รัวๆเพื่อต่อยมันย้ำย้ำ อุ้ยกลายร่างแล้วกลายเป็นคนปกติกันแล้วมา ขอยัดหน้าหน่อย1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6ถอย ลบ เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว มาช่วยแล้วเว้ย
I'll pass.
Can't always get what you want, Simmons.
อย่าทิ่มแล้วก็ตกไปด้วยกันเลย แต่เอ ด้ามี
Let's call this closure.
ปืนสลิงอยู่ เลยตกไปแค่คนเดียว
You really shut your door.
<laughs> พลาดเลย ตกไปในกับไฟเยอร์นะครับ โดนเผาเกรียม กลายเป็นแซลมอนทอดไปแล้ว จากซิมมอนสู่แซลมอน <laughs> คิดได้ไงวะ และเอดาก็
So cute.
น่ารัก
You're really confused by all this, aren't you, Leon?
อะไร อ่ะ อาจจะสงสัย เรียกว่าคุณอาจจะสงสัย
Let me watch.
มันก็ค่อนข้างที่จะสนุก เนี่ยส่งเมลหากัน ส่งข้อความหากัน แต่มันยังไม่จบนะครับ ฉากต่อไปนี้แล้วก็ไม่รู้แล้วนะว่าเป็นยังไงต่อ ไม่รู้ว่าเอดาจะได้สู้กับใครอีกไหม
So, this is where Carla did her experiments, huh?
Another failure. Bring me another subject. Why do you think we had this lab built here in the first place? Just go outside.
การทดลองอะเนาะ
There's thousands of subjects to choose from.
ช่างมันแล้วกัน ร่างโคลน ออกมาเหมือนดักแด้อย่างนี้
We're beyond sympathy at this point.
คุณจิ้งจกบอกว่าผมไปเล่น Minecraft แล้วนะครับ โอเคครับ ไป เล่นแล้วครับ
We're beyond humanity.
ขอให้เล่นสนุกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผมใหม่ก็ได้ <laughs> ว่างๆก็มาเล่น Roblox ด้วยกันอีกนะครับ ยิงทำลายทิ้งให้หมด แล้วเศษมันไม่กระเด็นโดนหน้าเหรอเอ้ยแบบไม่มีเศษอะไรมันกระเด็นโดนเหรอ เออฉากนี้เท่นะ ชีวิตจริงหูดับเลย ยิงให้หมดแหละจริงๆนะยิงโดนเหล็กอะไรอย่างงี้มันก็กระเด็นใส่แล้วปะ เหมือนคงเครียดอะแล้วก็ระบายออกมา เออโยนทิ้งเลย
A job, huh?
งานเหรอ
Sure. My schedule just cleared.
แน่นอน ตารางฉันเคลียร์แล้วนี่ตารางเคลียร์แล้วมีงาน อ๋อจบแล้วเหรอ เออ chapter สุดท้ายไม่ค่อยมีอะไรยากเลยนะ โอเค งั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ27เล่นไป28 นาทีเอง โอเคก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีเกมอะไรมาเล่นผมก็อาจจะมาไลฟ์สดอีกนะครับ โอเคแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ปิด stream